ถ้าไม่มีน้ำในพื้นที่ตัวเองก็จะไปกลายเป็นดินแห้งแล้ง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีน้ำเข้ามาในพื้นที่เราอะมันจะสามารถหล่อเลี้ยงชีวิตเราได้ น้ำเป็นปัจจัยหลักนะคะในการทำเกษตรจริงๆ อยากให้มีพื้นที่ที่เก็บน้ำด้วยเป็นของตัวเอง เป็นน้ำผิวดิน เพราะว่าน้ำบาดาลเนี่ยสักวันมันจะหมดไป แต่ว่าน้ำผิวดินมันจะคงอยู่ได้กับเราตลอด พื้นที่ทำการเกษตรของบ้านคึมนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นทำนาค่ะ รอน้ำจากน้ำฝนอย่างเดียวค่ะ พอหลังจากฤดูทำนาเสร็จนะคะ ส่วนใหญ่ชาวบ้านก็ไม่ได้ทำอะไร ก็จะมีที่เพิ่มขึ้นก็คือทำพวกผ้าคาม สานพวกตะกร้าค่ะ แต่ว่าถ้าคนหนุ่มสาวก็จะลงไปทำงานที่กรุงเทพที่เมืองเมืองใหญ่ๆ แล้วก็เป็นนิคมอุตสาหกรรม บางครั้งเราไม่ต้องลงไปทำงานที่ต่างจังหวัดก็ได้ก็ทำทฤษฎีใหม่ ทำเกษตรผสมผสานช่วยกัน อยู่ที่บ้านเราได้ค่ะ
แต่ก่อน จุมจังเนี่ย ก็มีน้ำ ใช้น้ำฝนครับเป็นเป็นหลักแล้วก็มาใช้มีลำห้วยที่ใช้ไอ้กับเกษตรนะครับแล้วก็มีสภาพที่ท่วมแล้งอยู่ด้วยกันนะครับหลากอยู่ด้วยกันไม่มีไม่มีที่กักเก็บน้ำนะครับ เราก็ทำเกษตรเชิงเดี่ยวนะครับแต่ปลูกข้าวแล้วก็หลังจากปลูกข้าวไม่ทำอะไรก็ต้องมาปลูกมันปลูกอ้อยนะครับพืชเชิงเดี่ยวนะครับเพราะว่าเราต้องปลูกทุกปี แล้วก็ ฝนมาแล้วก็ปลูกอีกทำหมุนเวียนอย่างนี้ค่าใช้จ่ายจะจะมากกว่าได้รับเรื่องนี้ก็ลำบากมาก ไอ้ชุมชนก็ต้อง ย้ายถิ่นฐานลูกหลานไปทำงานที่กรุงเทพนะครับก็เลยเป็นเรื่องที่ลำบากจริงๆเพราะว่าน้ำนี่เรามี ทุนน้ำนี่เยอะอยู่แต่ว่าเราไม่รู้ว่าวิธีบริหารจัดการน้ำยังไงนะครับเรายังไม่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องอย่างนี้
สมัยที่ผมยังเด็กๆแหล่งน้ำต่างๆที่อยู่ในชุมชนยังมีไม่มากพอแล้วก็ไม่เพียงพอนะครับ จะมีรองรับน้ำได้เฉพาะในช่วงของหน้าฝนได้เท่านั้นนะครับส่วนถ้าเป็นหน้าอื่นๆเนี่ยนะครับก็จะไม่มีน้ำในการที่จะใช้อุปโภคบริโภคนะครับก็จะแห้งแล้งไปหมดเลยครับ แรงบันดาลใจก็คือผมเนี่ยอยากกลับมาอยู่ในพื้นถิ่นของตัวเองโดยที่ไม่ต้องไปทำงานหาเงินที่ต่างที่นะครับแล้วก็ได้ดูแลครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนี่นำเยาวชนนะครับออกไปช่วยในการสร้างฝายกั้นน้ำได้เรียนรู้ในเรื่องของการสร้างฝายกั้นน้ำแล้วก็เรียนรู้ในเรื่องของการจัดการแหล่งน้ำชุมชนครับผมเป็นครูครูสอนคอมพิวเตอร์ในโรงเรียนอย่างเงี้ยนะครับดู แลในเรื่องของแหล่งน้ำชุมชนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันมีเทคโนโลยีที่เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของการจัดการบริหารแหล่งน้ำต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวก จี พี เอส การวางแผงน้ำ การวาดแผงน้ำอะไรต่างๆนี่จับพิกัดอะไรเงี้ยนะครับ นอกจากเด็กๆเขาจะได้เรียนรู้ในเรื่องของพื้นที่แหล่งน้ำโดยปกติแล้วเขายังสามารถที่จะเรียนรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศที่เกี่ยวกับแหล่งน้ำเพิ่มเติมได้อีกด้วย
เดิมนะครับคือใช้น้ำบาดาลนะครับ เป็นหลักคือใช้เป็นประปาเพื่อให้ชาวบ้านได้ใช้น้ำนะครับพอมาประมาณปีหกสองนะครับเกิดฝนแล้งทำให้น้ำใต้ดินน้อยนะครับน้ำไม่เพียงพอทางชุมชนก็ได้ ร่วมกันประชุมนะครับหาแนวทางแก้ไขปัญหาว่า เราจะหาน้ำที่ไหนมาเติมเต็มในสระน้ำที่เรามีประปาที่มีอยู่นะครับก็เลยวางแผนร่วมกันนะครับคือ มีแนวความคิดว่า เราจะต้องทำพลังงานแสงอาทิตย์นะครับสูบน้ำแล้วก็สร้างหอถัง สี่ถังถังละ สองพัน ลิตรนะครับแล้วก็ต่อเชื่อมเข้าประปาบาดาลที่มีอยู่ เพื่อให้ชาวบ้านได้อุปโภคได้ใช้นะครับ
เราเลยต้องไปศึกษาดูว่าเขาบริหารจัดการน้ำยังไงเขาถึงอยู่ได้แล้วก็มี ความสุขในเรื่องเหล่านี้ด้วยมีรายได้มั่นคงกว่านะครับผมเลยมาพัฒนาส่วนนี้ปรึกษาผู้ใหญ่บ้านว่าเราจะทำไงเพราะเรามีร่องน้ำเดิมอยู่แล้วแต่ที่นี้เรามา เกตมาถมทำให้มีเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับ ก็เลยต้องมาทำแล้วก็เลยมาปักแนวเขตมาขอปรึกษาประชาคมลองดูไหมพี่น้องกันเพื่อว่าเราจะได้ทำเกษตรแล้วทำความมั่นคงเกิดขึ้นทีนี้เข้ามาเข้ากับไปสนกมูลนิธิอุทกพัฒน์ เอสซีจี มาช่วย พวกผมก็ดีใจอย่างโรงเรียนเนี่ยครับโรงเรียนนี่ซื้อน้ำกินนะครับน้ำอุปโภคบริโภคซื้อซื้อเขาแล้วก็เจาะบาดาล ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้วที่ที่เขาทำมาเนี่ยมันมันอยากเสื่อมสภาพหมดแล้วเออแม้แต่ถังก็พังไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับพวกผมเลยมาดูว่า โรงเรียนนี้เป็นที่สูงสำหรับที่จะตั้งเหมาะสำหรับที่จะเอาน้ำขึ้นมาแล้วปล่อยเข้าไป ในโรงเรียนเหลือใช้ปล่อยเข้าไปในชุมชนก็ได้เพราะว่าชุมชนที่ติดกับโรงเรียนนี่มัน หกหมู่บ้านนักเรียนเนี่ยหลายตำบลที่มาเรียนอยู่ที่โซลาร์เซลล์ดิ เอสซีจี มาสนับสนุนเราไม่มีค่าแรงเราต้องทำเอง ใครจะช่วยก็บอกเอาเยาวชนมาช่วยมาช่วยในการขุดฝังท่อ พี อี วัดดูเช็คดูเอาขอแรงจากเทศบาลมาช่วยด้วย
ผมก็ดีใจนะครับที่ทาง เอสซีจี นะครับวันนี้ที่ท่านใจดีเห็นความสำคัญของชาวบ้านคึมที่ประสบปัญหาภัยแล้งคือท่านได้ให้งบประมาณมาสร้างพลังแสงอาทิตย์ใช้น้ำเราก็จะ ได้ใช้ขึ้นมากกว่าเดิมก็คงจะเพียงพอนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทาง เอสซีจี
เรา ได้ส่วนนี้มาทำเป็นรูปแบบรูปแบบเป็นตัวอย่าง แล้วก็มาเห็นจริงว่ามันมีจริงและใช้ได้ประโยชน์จริงนี่ได้กักเก็บแล้วมันได้ผลประโยชน์จริง ผู้ใหญ่ใจดีที่เขาทำมาที่สสนและก็ เอสซีจี นี่สุดยอดในการเติมเต็ม เพิ่มชีวิต ให้พวกผม ดีขึ้น อย่างเห็นได้ชัดนะครับ